วันนี้นะครับ รายการคุณครูลองครัวนะครับ จะมาทำเมนูนะครับ ก็คือกุ้งชุบแป้งนะครับ โดยเราจะใช้กุ้งสีดำนะครับ กุ้งสีดำเขาเรียกว่ากุ้ง น่าจะเป็นกุ้งกุลาดำนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นมันสีดำนะฮะ ดำกุ้งตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ วัตถุดิบก็จะมีนะครับ สิ่งที่เราจะเตรียมแป้งนะครับ ในการชุบก็จะมีแป้งชุบทอดนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ เป็นของนี่นะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย สปายอะไรสักอย่างนะฮะ สปาย แล้วก็ตัวเกล็ดขนมปังนะครับ เกล็ดขนมปังของโอทิสนะครับ ขนมปังโอทิส เดี๋ยวเราจะทำตัวแป้งชุบก่อนนะครับ ตัวแป้งชุบเราก็จะเทแป้งลงไป เทแป้งลงไปในถ้วยนะครับ เราจะผสมกับไข่ ผสมกับไข่เลยนะครับ บางที่ก็แยกไข่ต่างหากนะครับ อันนี้ผสมไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็เราจะใส่นมด้วยนะครับ นมนิดนึงนะครับ ลงไปในตัวแป้งนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกัน ใส่แป้งลงไปนิดนึงนะครับ แป้งเป็นแป้งชุบทอดกรอบนะครับ แล้วเราจะตอกไข่ ตอกไข่นะครับ ใส่นมนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ นิดนึง คนนะครับ ตีให้มันเข้ากันนะครับ ดูว่าแป้งมันหนืดเกินหรือเปล่า ถ้าหนืดเกินก็ใส่น้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง ดูน้องหน่อย เทเกล็ดขนมปังลงไป ประมาณนี้นะครับ ส่วนจานนี้เราจะใส่แป้งนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ เพราะว่าตรงนี้แป้งอันเดียวกันนะฮะ เสร็จแล้วนะครับนี่เรามีกุ้ง กุ้งนะครับ เดี๋ยวจะตามลำดับนะกุ้งชุบแป้ง ชุบแป้งที่ผสมแล้ว แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังครับเป็นอันเสร็จ นี่นะครับ ชุบนิดเดียวนะครับ แล้วก็เอาไปชุบอย่างนี้ครับ นี่เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัว ดีมาก เดี๋ยวให้ซุบฮัน ทอดกุ้งต่อนะครับ ไปฮันหยิบกุ้งเลย นี่กุ้งตัวที่หนึ่งนะครับค่อยๆวาง ตัวที่สองไปฮัน จับแน่นๆหนีบแน่นๆค่อยวาง
มันจะเป็นอย่างนี้
มันร้อนแล้วนะ โอเคได้กี่ตัวครับไปฮัน จิบอย
สาม
สามตัวนะโอเค
มันไม่มีที่
มันไม่งจิแล้ว
เพราะว่าวางเบาๆ
ใช่วางเบาๆ จับ ดูว่ามันเป็นยังไงนะแม่นะ ตัวนี้ก่อน โอ้เป็นไงมัน
สีส้ม
สีส้มนะโอ้ เนี่ย
สีส้ม
ส้มเหมือนกัน
สีส้ม
มันกลายเป็นสี
ส้ม
โอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ย จับ ใส่ไปเลยหนึ่งตัว สองตัวโอเค อันนี้น่ากินไหม น่ากินไหม แบนน่ากินไหม
ทำ โอ้ไปตัวไหนคาแท้ ไม่ถึงเท่าไหร่ ผัดผักโข ผัดโขอยู่ตรงนี้
ค่อยๆไม่ต้องสูงโอเค
นั่นแหละได้เทไปเลย
ไม่ต้องกลัวแบน
จะได้ไม่ล้น
ทำไมไม่ให้จะขาดนะ
เดี๋ยวรอ
โอ้โอ้ จับแล้ว เอามีใส่เยอะเกินใส่นิดพอ เดี๋ยว เอาไปเลยทันหิวน้ำ เอาไปเลยทันหิวน้ำ
Lagi.
ไปเอาเลยค่ะ สัมภาษณ์สุภานทำอะไรครับตอนนี้
ทำทานผัดจิ๋ว
ผัดผัก
ผัดอะไรครับแพน
ผัดผัก
โอ้มีผักอะไรบ้างอ่ะ
มีผัก แล้วก็มีแครอท
แล้วก็
มีข้าวโพด
ข้าวโพดโอ้
ข้าวโพด
ข้าวโพดอ่อนใช่ไหม แล้วก็มีดอก
มี
กระหล่ำหรือเปล่า
ดอกกะหล่ำ
ดอกกระหล่ำนะโอเค มันคืออะไรครับแพน
มันคือเห็ดกับมะเขือเทศ
เห็ดอะไรครับ
เห็ดกับมะเขือเทศ
เห็ดหูหนู
เห็ดหัวหนูกับมะเขือเทศ
อ๋อใส่ไปเลย ใส่ทั้งหมดเลยครับแพนเทเลย
เทเลยเทเลย ไอร้อนเนี่ย
อาบี เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำในกันนะ
เดี๋ยว
อาบี
ถอดเสื้อเลย
โอเค โอเค
เพราะว่าเมื่อกี้อาบีอาบ
เทพะ
ให้
เทเลยมันจะหมดละ ให้มันออก ให้มันออกให้หมดเลย
อาบีให้อาบีล้าง
โอเคไปช่วยนะ
นี่เห็นกระทะอันเดียวนะ แล้วเขาจะกินข้าวแล้วเนี่ยแล้วไปเล่นในนี้
Apa ini dia? Yang ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin.
ผักที่แบนหั่นเหรอ กุ้งที่แบนทอด อร่อยไหมครับแอนกุ้ง แบนจิ้มอะไร
น้ำซอส
จิ้มบ๊วย
อะไร สักนิ้ว ตอนนี้นะครับเมนูเที่ยงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีกุ้ง ทอด กรอบนะครับกุ้งทอดกรอบหลุดนะหัวหลุดนะครับ นี่คือสภาพกุ้งนะครับนี่ นะกินกับอีกเมนูนึงก็คือผัดผักนะครับผัดผักไก่ เดี๋ยวเราจะจิ้มกุ้งก่อนนะครับกุ้งของเรานะครับนี่ไง จิ้มกับซอสมะเขือเทศนะครับ บิสมิลลาห์
กินกุ้ง
อร่อยครับอร่อย เดี๋ยวเราจะลองกินกับซอสบ๊วย
จิ้มบ๊วย
น้ำจิ้มบ๊วยนะครับนี่คือน้ำจิ้มบ๊วย นะครับ กินกับกุ้งทอด ก็ คนละรสชาตินะครับบ๊วยจะหวานหวานเปรี้ยวๆนะครับ ส่วนซอสมะเขือเทศจะเค็ม จะออกเค็มแล้วก็เปรี้ยวๆเค็มเปรี้ยวนะครับนี่หวานเปรี้ยว แล้วแต่คนที่ชอบครับ กุ้งที่เราทำวันนี้กุ้งทอดก็ใส่ แป้งเมื่อกี้ที่เราทำแป้งมัน ค่อนข้างที่จะ ไม่หนืดนะเติมน้ำเยอะไปหน่อยก็เลยไม่ติดกับกุ้ง ครับ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย